สุสูสังละพเตปัญญัง อัปปมัตโตวิจักขโน ผู้ไม่ประมาท พินิจพิจารณา ตั้งใจฟัง ย่อมได้ปัญญา ต่อจากนี้ไป ท่านจะได้รับฟังเสียงอ่านธรรมเทศนา หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน เทศอบรมพระ ณ วัดป่าบ้านตาด เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ทำอย่างไรธรรมจึงจะปรากฏในใจ คำว่าธรรมะมีอยู่ บาปมีอยู่ บุญมีอยู่ นรกมีอยู่ สวรรค์มีอยู่ พรหมโลกมีอยู่ นิพพานมีอยู่ และสัตว์โลกผู้อยู่ในแหล่งแห่งสถานที่หรือสิ่งที่กล่าวมาเหล่านี้ทั้งมวล ไม่ใช่คนธรรมดารู้ ไม่ใช่คนธรรมดาที่มีกิเลสทั้งหลายเห็นกัน หู ตา จมูก ลิ้น กาย ใจของคนธรรมดา หรือสัตว์ทั่วโลก ไม่มีใครจะอาจเอื้อมรู้เห็น ได้ยินได้สัมผัสสัมพันธ์กับสิ่งที่กล่าวมาเหล่านี้ได้เลย มีพระพุทธเจ้าและสาวกอรหันต์ซึ่งเป็นผู้วิเศษ จิตสว่างกระจ่างแจ้ง เพราะความเหนือสิ่งเหล่านี้ทั้งหลายแล้ว จึงสามารถเห็นสิ่งที่กล่าวมาเหล่านี้ได้ ถ้าพูดถึงนิพพานก็จิตของท่านเป็นนิพพานโดยสมบูรณ์แล้ว จึงได้นำมากล่าวมาแนะนำสั่งสอน ธรรมทั้งมวลที่พระพุทธเจ้าทรงรู้ทรงเห็น และสิ่งทั้งปวง สถานที่ทั้งมวลดังกล่าวมานี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงรู้ทรงเห็น สัตว์ทั้งหลายไม่สามารถจะรู้จะเห็นจะเชื่อได้ในขั้นเริ่มแรก ต้องได้เริ่มชี้แจงไปตามภูมิตามฐานแห่งอุปนิสัยของสัตว์โลกไปก่อน จนกว่าจะมีเครื่องมือพอสามารถที่จะทราบได้เป็นขั้นเป็นตอน เป็นแต่ละสิ่งละอย่างไปโดยลำดับได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่กล่าวมาทั้งมวลนี้ จึงเป็นสิ่งที่สุดวิสัยของโลกจะรู้จะเห็นจะเชื่อถือได้ เพราะไม่มีรายใดไปพบไปเจอไปรู้ไปเห็นมา พอจะนำสิ่งที่ตนรู้ตนเห็นนั้น มาพูดมาเล่าให้เพื่อนฝูงกันฟัง จะเป็นรายใดก็ตามในแหล่งแห่งโลกธาตุนี้ ไม่มีแม้แต่รายเดียว มีพระพุทธเจ้าเท่านั้นเป็นพระองค์แรก ที่ทรงรู้ทรงเห็นทั้งบาปทั้งบุญ ทั้งนรกสวรรค์ เปรตผีต่างๆในภพน้อยภพใหญ่ ซึ่งเป็นไปอยู่ตามวิบากของตนตน ตลอดถึงขั้นสูงขึ้นไป เทวบุตรเทวดาสวรรค์ชั้นพรหมโลก มีพระพุทธเจ้าเท่านั้นเป็นผู้ทรงรู้ทรงเห็น และเป็นผู้แนะนำสั่งสอนสัตว์โลกเหล่านี้ ให้เข้าไปตามกำลังความสามารถของตน ด้วยเหตุนี้ ธรรมะจึงเข้าสู่จิตใจของสัตว์โลกได้ยาก เพราะไม่เคยรู้เคยเห็น จะให้เชื่อกันได้อย่างง่ายดายอย่างไรได้ สิ่งที่รู้ที่เห็น สิ่งที่สัมผัสสัมพันธ์ หรือคลุกเคล้ากันอยู่ตลอดเวลาในภพชาติต่างๆ มาตั้งกับตั้งกัน ก็คือความมืดบอด และสิ่งที่อยู่ในวิสัยของตนจะพึงรู้พึงสัมผัสได้เท่านั้น เช่นตาก็จะสามารถมองเห็นได้ในรูปหรือสีแสงต่างๆ วิสัยของตาก็มีเพียงเท่านั้น หูก็เพียงฟังเสียง อย่างมากก็มีเครื่องมือช่วย ตาอย่างมากก็มีเครื่องมือช่วยไปเพียงเล็กๆน้อยๆ เครื่องมือเหล่านั้นก็อยู่ในวิสัยของสมมุตินี้อีกเช่นเดียวกัน จมูก ลิ้น กาย มีแต่สัมผัสสัมพันธ์กับสิ่งที่อยู่ในวิสัยของตน ไม่นอกเหนือไปจากนี้ได้ ใจแม้จะเป็นความรู้เรียกว่าเป็นพื้นฐานแห่งตัวรู้อยู่แล้วก็ตาม แต่ใจดวงนี้ก็ถูกปิดบังหุ้มห่ออยู่กับสิ่งมืดมิดปิดตาทั้งหลายอีกด้วย จึงรู้แบบที่ท่านว่าอวิชชาปัจจยา คืออวิชชา รู้ก็รู้แบบฟ้าฟ้าฟางฟาง ไม่รู้เต็มหูเต็มตาเต็มดวงตาจริงๆ รู้แบบฝ้าแบบฟาง ไม่รู้เต็มเม็ดเต็มหน่วย เต็มอัตราแห่งความรู้ของตน ธรรมจึงเข้าสู่จิตใจของโลกได้ยากเพราะเหตุเหล่านี้แล และผู้ที่มาประกาศสั่งสอนโลกนั้น ก็มีเพียงพระองค์เดียวในขั้นเริ่มแรก คือพระพุทธเจ้า คนทั้งโลกสัตว์ทั้งโลกเคยเชื่อสิ่งที่สัมผัสสัมพันธ์กันมาแล้วมากมาย ต่างคนต่างสัมผัสสัมพันธ์ในสิ่งที่อยู่ในวิสัยของตนด้วยกัน เมื่อพูดสิ่งเหล่านี้มาสู่กันฟัง โลกทั้งหลายก็เชื่อกันได้ง่ายๆ เพราะอยู่ในวิสัยของตนที่รู้ที่เห็นที่ควรจะเชื่อได้ หรือเชื่อได้ย่อมเชื่อได้อย่างง่ายดาย แต่สิ่งที่เหนือจากนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่ตนไม่เคยรู้เคยเห็น แม้จะมีผู้มาชี้แจงบอกสอนอย่างชัดเจนหรือแจ่มแจ้งเพียงไรก็ตาม จิตใจก็ยังเปิดรับความจริง คือธรรมทั้งหลายเหล่านั้นไม่ได้ มันปิดสนิทอยู่ภายในใจไม่มีการสถานที่เวล่ำเวลาเลย จึงเป็นสิ่งที่ยากมากสำหรับสัตว์โลกที่จะเปิดทางจากสิ่งปิดบังหุ้มห่อหรือกีดขวางรัดรึงอยู่ภายในจิตใจนี้ ให้ออกได้ทีละเปลาะสองเปลาะ หรือทีละก้าวสองก้าว นี่เป็นความลำบากมาก เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นประหนึ่งว่าอวัยวะเดียวกันทั้งกับร่างกายและจิตใจของสัตว์แต่ละรายราย ทั้งๆที่สิ่งเหล่านี้เป็นของปลอมไม่ใช่ของจริง คือใจแท้นั้นจริง แต่สิ่งที่เคลือบแฝงอยู่กับใจนั้นปลอม ตานี้เห็นได้จริง แต่สิ่งที่เคลือบแฝงให้จะพาหลงทางต่างตาทางหู ทางจมูกทางลิ้นทางกาย ในเมื่อสัมผัสสัมพันธ์นั้นมีอยู่อีกฉากหนึ่ง คืออยู่ฉากหลัง จึงมองเห็นอะไรย่อมเป็นไปได้ความรักความชัง ความเกลียดความโกรธ ไม่ได้เป็นไปตามหลักความจริงในสิ่งที่ตนได้เห็นได้ยินได้ฟังนั้นอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย นี่แหละ คำว่าธรรมธรรมจึงแม้จะมีอยู่ตลอดอนันตกาลก็ตามและมีอยู่ในที่ทั่วไปก็ตามสัตวโลกทั้งหลายก็ไม่สามารถที่จะปรับเครื่องรับธรรมทั้งหลาย เฉพาะอย่างยิ่งคือใจที่เป็นเครื่องปรับให้เข้าสู่ธรรมในขั้นต่างๆได้เป็นอย่างดีก็ไม่สามารถที่จะปรับได้ ธรรมจึงเป็นของลำบากสำหรับโลกที่จะสัมผัสสัมพันธ์ได้ ต่อเมื่อได้ยินได้ฟังจากพระพุทธเจ้าซึ่งทรงรู้ทรงเห็นเต็มพระทัยไม่สงสัยได้ทรงแสดงหลายครั้งหลายหนสิ่งที่รับทราบคือใจ และปรับปรุงตัวไปในขณะที่ได้ยินได้ฟังโดยสม่ำเสมอ สิ่งที่ปิดบังทั้งหลายก็ย่อมจะเบาบางออกไปจางออกไป ถ้าเป็นเมฆหนาๆมืดมืดทึบๆก็จางออกไปกระจายออกไปให้มองเห็นทิศเห็นทางได้โดยลำดับลำดา นี่ละการได้ยินได้ฟังแม้จะเป็นกระแสแห่งธรรมก็ตามที่แสดงออกทั้งหมด จะจากพระพุทธเจ้าก็ตามจากพระสาวกทั้งหลายก็ตามเป็นอาการแห่งธรรมทั้งนั้นก็จริง แต่เมื่อได้ฟังอาการแห่งธรรมกระแสแห่งธรรมซึ่งเต็มไปด้วยเหตุด้วยผล ที่จะยังสัตว์ทั้งหลายให้เข้าสู่ความจริงได้ย่อมจะเข้าสู่ความจริงได้เป็นลำดับลำดาเพราะการได้ยินได้ฟังอยู่โดยสม่ำเสมอ หากเราจะพิจารณาธรรมดาคือเอาสิ่งต่ำช้าเลวทรามที่ฝังใจเป็นเจ้าอำนาจนี้ ออกมาคิดมาปรุงกันก็ง่าย ธรรมมีอยู่ทั่วไปตามคัมภีร์ใบลานตามวัดตามวาครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอนมีเต็มไปหมด นี่เราพูดสมัยที่มีศาสนาอย่างนี้ก็ง่าย แต่ว่าธรรมที่จะให้เป็นประโยชน์ให้สัมผัสสัมพันธ์กับใจของตนให้ตื่นเต้นให้สะดุดใจให้เกิดความเชื่อความเลื่อมใสให้เกิดความกระหยิ่มให้เกิดความพอใจให้เกิดความสุขเป็นลำดับลำดานั้นเป็นสิ่งที่สัมผัสสัมพันธ์ได้ยาก ถ้าไม่ได้ประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้าจริงๆแล้ว ธรรมแท้ดังที่กล่าวมาเหล่านี้จะไม่สัมผัสสัมพันธ์เลยตั้งแต่วันเกิดจนกระทั่งวันตาย จะเกิดเปล่าๆเหมือนต้นไม้ใบหญ้าเกิดขึ้นมาและตายทิ้งเปล่าๆเหมือนต้นไม้ใบหญ้าตายนั่นแหละ คุณสมบัติที่จะเอาทำประโยชน์อะไรไม่ปรากฏ ร่างกายของเราทั้งร่างนี้ก็จะเป็นเช่นนั้นเกิดแล้วตายเล่าตายแล้วเกิดเล่าก็ไม่ผิดอะไรกับวัตถุต่างๆที่เกิดที่ตายกันเกลื่อนโลกอันนี้ ถ้าไม่สอแสวงหาสารธรรมให้เข้าสู่จิตซึ่งเป็นสาระสำคัญอันหนึ่ง คือปรับปรุงจิตของตนให้เข้าสู่ระดับอันควรจะสัมผัสสัมพันธ์ธรรมได้ คือธรรมแท้ได้ด้วยการปฏิบัติแล้ว เราจะไม่มีทางรู้เห็นไม่มีความเป็นสาระแก่ตน และเป็นที่อบอุ่นภายในจิตใจของตนได้เลย พวกเราทั้งหลายได้มาบวชในพระพุทธศาสนาไม่เพียงแต่ได้นับถือศาสนา และยังได้ปฏิบัติตามหลักศาสนธรรมด้วย เฉพาะอย่างยิ่งนักบวช และเป็นนักปฏิบัติด้วยเรียกว่าก้าวเข้าสู่แดนที่จะควรสัมผัสสัมพันธ์ธรรมได้ตามขั้นตามภูมิของธรรมตามกำลังความสามารถของตนอยู่แล้ว จึงควรกระตือรือร้นในการประพฤติปฏิบัติตน คำว่าธรรมเริ่มต้นตั้งแต่สมาธิธรรมนี่แหละ สิ่งที่จะสัมผัสสัมพันธ์ให้เห็นชัดเจนภายในใจ การให้ทานการรักษาศีลนั้นก็เป็นผลปรากฏในใจแต่ไม่เด่นชัดเหมือนสมาธิธรรม ปัญญาธรรม ตามขั้นของธรรมนั้นๆ จนถึงขั้นวิมุตติธรรม ธรรมนี้เป็นธรรมแท้ ชื่อของสมาธิก็ไม่ใช่ธรรมแท้ ชื่อของปัญญาก็ไม่ใช่ธรรมแท้ ชื่อของวิมุตติหลุดพ้นหรือพระนิพพานก็ไม่ใช่ธรรมแท้ ธรรมแท้คือสิ่งที่สัมผัสกับใจของตนว่า ใจสงบเป็นสมาธิ นั่นใจได้เริ่มสัมผัสสัมพันธ์ธรรมแล้ว สมาธิขั้นใดมีความสงบเย็นใจขนาดไหนก็ทราบได้ชัดภายในใจ นี่คือธรรมแท้ แม้จะเป็นขั้นแห่งธรรมที่ยังต่ำยังหยาบอยู่ก็ตาม แต่ก็เป็นธรรมแท้ เช่นเดียวกับธนบัตรใบละสิบบาท ยี่สิบบาท ร้อยบาท ห้าร้อยบาท เป็นธนบัตรที่จริงไปตามๆกัน มีคุณภาพตามลำดับลำดาของตนไปโดยลำดับ ธรรมก็เช่นนั้นเหมือนกัน คำว่าสมาธิธรรมเริ่มแรก ตั้งแต่จิตได้รับความสงบเพราะการภาวนา การอบรมจิตใจ การรักษาจิตใจ บำรุงจิตใจด้วยสติ คลี่คลายสิ่งที่ปิดบังหุ้มห่อภายในจิตใจด้วยปัญญาอยู่โดยสม่ำเสมอ สมาธิก็เริ่มปรากฏขึ้น คำว่าสมาธิเริ่มปรากฏก็คือความสงบเย็นใจ ความมั่นคงของใจ ความมีหลักฐานของใจเริ่มปรากฏขึ้นเป็นลำดับลำดาแล้ว การพิจารณาทางด้านปัญญาคลี่คลายสิ่งที่รัดรึงภายในจิตใจด้วยอำนาจแห่งอุปาทาน เพราะเป็นสาเหตุมาจากความลุ่มหลง ก็คลี่คลายลงไปตามหลักความจริงให้เห็นได้โดยลำดับลำดา อุปาทาน ซึ่งเป็นสิ่งที่หนักมากยิ่งกว่าภูเขาทั้งลูกทับใจอยู่ตลอดเวลานั้น ก็จะคลายตัวออกไปโดยลำดับลำดา เพราะความรู้ความเข้าใจด้วยปัญญาที่เกิดจากการพิจารณานั่นแล จะเป็นสิ่งที่คลี่คลายหรือแก้สิ่งที่มัดรัดรึงจิตใจเอาไว้ได้เป็นลำดับ
เมื่อปัญญาได้ปรากฏขึ้น ยังผลให้จิตได้รับความเบาบางมากน้อยเพียงไร เราก็ทราบได้ชัดว่า นี่ธรรมแท้ที่เกิดขึ้นจากด้านปัญญาได้ปรากฏขึ้นแล้วอย่างนี้นี้นี้ ปัญญามีหลายขั้น การพิจารณาในขั้นเริ่มแรกจะไม่สะดวก ฝืดฝืดเคืองเคืองขัดขัดข้องข้อง แต่พิจารณาหลายครั้งหลายหน ปัญญาก็ย่อมมีความราบรื่นมีความคล่องแคล่วแกล้วกล้าฉลาดแหลมคมขึ้นไปเป็นลำดับลำดา ผลที่จิตได้รับจากปัญญาเป็นผู้แก้ผู้ถอดผู้ถอนผู้เบิกทางอันรกรุงรังด้วยกิเลสอุปาทานทั้งหลายออกได้โดยลำดับนั้น ก็ย่อมสว่างกระจ่างแจ้งขึ้น แสดงผลเห็นอย่างชัดเจนภายในใจ นี่ก็คือธรรม ธรรมได้ปรากฏขึ้นแล้วภายในใจ สมาธิธรรมปรากฏขึ้นแล้วที่ใจ ไม่ปรากฏที่ไหน ในอวัยวะทั้งมวลนี้ไม่ใช่ภาชนะของธรรม มีจิตดวงเดียวเท่านั้นเป็นภาชนะของธรรม และเป็นภาชนะที่เหมาะสมอย่างยิ่ง ไม่มีอะไรเสมอเหมือนด้วย เพราะฉะนั้น ท่านจึงสอนให้อบรมจิตใจโดยทางที่ถูก มีจิตตภาวนาเป็นต้น จนสติปัญญาซึ่งได้รับการอบรมมาอยู่ไม่หยุดไม่ถอย ฝึกหัดค้นคว้าจนมีความคล่องแคล่วภายในตัวแล้ว สิ่งใดที่ปิดบังหุ้มห่อภายในจิตใจมากน้อยเพียงใด เกี่ยวโยงมากับอะไร สติปัญญาจะสามารถค้นตลบทบทวนในสาเหตุที่เกี่ยวโยงนั้น อันเป็นทางให้จิตใจได้ยึดถือนั้นเข้าไปโดยลำดับ และตัดขาดไปได้เป็นวรรคเป็นตอน คำว่าผลของปัญญานั้นก็คือ จิตเป็นผู้รับ จะเกิดความสว่างไสวขึ้นภายในใจ สรุปความลงในข้อสุดท้ายแห่งยอดธรรม ก็คือสติปัญญานั้นแหละเป็นเครื่องกำจัดฟาดฟันหันแหลกสิ่งรกรุงรังทั้งหลายภายในจิตใจอันเป็นส่วนละเอียด ให้แตกกระจายหายสูญไปหมดไม่มีเงื่อนต่อ ไม่เกี่ยวโยงกับสิ่งใด คือไม่เกี่ยวโยงกับรูปกับเสียงกับกลิ่นกับรส กับเครื่องสัมผัสต่างๆอันเป็นส่วนภายนอก และไม่เกี่ยวโยงไม่ผูกพันกับรูปคือกายของตน เวทนาสุขทุกข์เฉยๆ สัญญาความจำได้หมายรู้ สังขารความคิดความปรุง วิญญาณความรับทราบในเมื่อสิ่งต่างๆเข้ามาสัมผัสสัมพันธ์กับอายตนะ ไม่มีความเกี่ยวโยงไม่มีการประสาน ตัดขาดจากกันทั้งหมด ทั้งอายตนะภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส ตัดขาดทั้งอายตนะภายในคือตาหูจมูกลิ้นกาย จิตก็รู้เท่าตัวเองนี่ขาดภายในจิตอีกด้วย ไม่มีเงื่อนต่อไปเลยนั่นแหละท่านเรียกว่าธรรมเลิศ อยู่ที่ไหนก็ไม่มีคำว่ากาสถานที่ที่จะไม่อยู่กับธรรมเลิศประเสริฐนี้ เพราะใจกับธรรมเป็นอันเดียวกันแล้ว นี้แลท่านว่าธรรมประเสริฐ จะปรากฏขึ้นที่ใจ และไม่ว่าธรรมขั้นใดจะปรากฏขึ้นที่ใจทั้งนั้น และธรรมที่กล่าวมาทั้งมวลนี้ก็มีพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวเท่านั้นเป็นผู้ทรงค้นพบรู้เห็นทุกแง่ทุกมุม เมื่อใจเป็นความรู้สึกประจำตนอยู่ ซึ่งเคยเกี่ยวข้องพัวพันกับสมมุติทั้งหลาย เนื่องจากใจที่เป็นสมมุติ เนื่องจากใจที่เป็นกิเลสเต็มตัว สัมผัสสัมพันธ์กับสิ่งใดจึงเป็นเรื่องของกิเลสไปทั้งมวล คือเป็นเรื่องผูกมัดรัดรึงตัวเอง ไม่ว่าจะสัมผัสสัมพันธ์ทั้งทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย อารมณ์ภายในใจเกี่ยวกับเรื่องอดีตอนาคตแม้ปัจจุบันก็ติด ติดไปหมดพัวพันไปหมด จึงไม่สามารถที่จะรู้ธรรมของจริงทั้งหลายได้ เพราะสิ่งเหล่านี้มีอำนาจปกคลุมหุ้มห่อไปเสียหมด ทั้งขณะได้เห็นได้ยินได้สัมผัสสัมพันธ์ทางกาย จนกระทั่งอารมณ์ที่คิดขึ้นภายในจิตใจก็เต็มไปด้วยสิ่งผูกพันรัดรึงอยู่ทั้งนั้น จิตจึงหาอิสระไม่ได้ เมื่อจิตเต็มไปด้วยสิ่งกดขี่บังคับสิ่งปกปิดกำบังแล้วจะมองเห็นความจริงได้อย่างไร มันสัมผัสสัมพันธ์อยู่กับสิ่งเหล่านี้ทั้งนั้น คำว่าธรรมจะปรากฏขึ้นภายในใจได้อย่างไร ธรรมไม่ใช่ประเภทเหล่านี้ ประเภทเหล่านี้เป็นเรื่องของสมมุติ ประเภทเหล่านี้เป็นเรื่องที่ปิดจิตปิดใจต่างหาก ไม่ใช่ประเภทที่จะเปิดเผยจิตใจ ฉุดลากสิ่งเหล่านี้ออกให้ได้ มองเห็นใจมองเห็นธรรมได้อย่างชัดเจน ธรรมจึงเป็นธรรม เมื่อนำมาปฏิบัติจึงจะปรากฏขึ้นภายในจิตใจ ดังพระพุทธเจ้าทรงแสดงถึงเรื่องว่า บาปมีอยู่ ใครจะไม่ทราบก็ตาม บาปนี้เป็นของมีอยู่ดั้งเดิม บุญเป็นของมีอยู่ดั้งเดิม บาปก็คือความทุกข์ของสัตว์ บุญก็คือความสุขของสัตว์ของคนนั่นแหละ นรกเป็นสถานที่อยู่แห่งผู้มีวิบากกรรมอันชั่ว สวรรค์เป็นสถานที่อยู่แห่งผู้มีวิบากกรรมอันดี พรหมโลกก็เหมือนกัน เป็นชั้นชั้นขึ้นไป เป็นที่อยู่ของผู้มีวิบากกรรมอันดี นิพพานเป็นที่อยู่ของท่านผู้บริสุทธิ์ สิ่งเหล่านี้ใครจะเห็นใครจะรู้ได้ เพราะไม่มีเครื่องมือ ใจไม่สว่างกระจ่างแจ้ง ใจไม่พ้นสิ่งปกปิดกำบังทั้งหลาย มองก็มองไปด้วยความมืดความบอดที่กิเลสปิดบังตาเอาไว้ บุญจะมี บาปจะมีอยู่ตั้งกับตั้งกันก็หาได้เจอไม่ หาได้พบไม่ ทั้งทั้งที่บุญบาปก็สัมผัสสัมพันธ์อยู่กับใจนั้นแล ก็ไม่ทราบได้ พระพุทธเจ้าเท่านั้นเป็นผู้สามารถทราบตามหลักความจริง การตรัสรู้ธรรม ตรัสรู้ตามหลักความจริง ไม่ใช่ตรัสรู้ด้วยความจอมปลอม สิ่งใดที่มีอยู่เป็นอยู่ ทรงยอมรับตามความมีอยู่เป็นอยู่ของสิ่งเหล่านั้น ด้วยเหตุนี้ คำว่าบาปมีอยู่ บุญมีอยู่ นรกมีอยู่ สวรรค์มีอยู่ พรหมโลกมีอยู่ จึงทรงแสดงตามสิ่งที่มีอยู่ทั้งหลายเหล่านี้ ไม่มีศาสดาองค์ใดจะไปลบล้างสิ่งมีอยู่ทั้งหลายเหล่านี้ ให้สูญหายไปจากความมีอยู่ของตนได้ นอกจากจะแนะนำสั่งสอนสัตว์โลก ในสิ่งที่ควรละเห็นว่าเป็นภัย ในสิ่งที่จะกุลบำเพ็ญเห็นว่าเป็นคุณ เพื่อสถานที่พึงหวังจะได้เป็นสมบัติของตนเท่านั้น มีแต่การแนะนำสั่งสอนอย่างนี้เป็นแบบเดียวกัน ในบรรดาพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่มาตรัสรู้ในแดนโลกธาตุนี้ แต่ละพระองค์พระองค์ พระโอวาทจึงไม่ขัดแย้งกันแต่กาลไหนมาใน ยกตัวอย่างในพระโอวาทที่ย่อๆว่า สัพพปาปัสสะอกรณัง การไม่ทำบาปหยาบช้าลามกทั้งปวงหนึ่ง กุศลสูปสัมปทา การยังกุศลคือความฉลาดให้ถึงพร้อมขึ้นที่ใจหนึ่ง สจิตตาปริโยตปนัง การชำระจิตใจของตนให้ผ่องแผ้วจนกระทั่งถึงความบริสุทธิ์หนึ่ง เอตังพุทธานาสาสนัง นี้คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ทรงสอนไว้อย่างนี้ เพราะการตรัสรู้ธรรมนั้นตรัสรู้สิ่งที่มีอยู่เห็นอยู่ เมื่อได้อุตริไปตรัสรู้ในสิ่งที่ไม่มีไม่เป็น ด้วยเหตุนี้การสั่งสอนจึงต้องสั่งสอนตามสิ่งที่มีที่เป็นนั่น ย่นเข้ามาถึงเรื่องว่า บาปมีอยู่สำหรับผู้ปฏิบัติมีอยู่ที่ตรงไหน บาป อะไรเป็นสถานที่หรือเป็นที่บรรจุของบาป เป็นที่สร้างบาปคืออะไร ก็ใจเป็นสถานที่เป็นโรงงานสร้างบาปผลิตบาปขึ้นมา เพราะกิเลสเป็นผู้บังคับให้สร้างบาปขึ้นมา ท่านบอกว่ากิเลสเป็นสาเหตุให้ทำกรรม เมื่อทำกรรม